สวีดัต
สวัสดีครับผม
อ้าวเฮ้ยอ้าวโหมึงนี่แม่ง เทคที่สี่นะครับ เทคนี้
กลับมาพบกับเราใน JOK นะฮะ สำหรับการเจอกันวันนี้เออ
วันนี้นะครับ
กูพูดผิดแล้วเนี่ยเป็นการ
เป็นคีย์ battle ระหว่างโนวาแกปเปอร์กับเพลมูนนะฮะ
อ่า
แย่แย่
ครับผม ซึ่งเพมูเนี่ยแอดเต่าจะเล่นให้
ครับผม
ส่วนโนวาจะเป็นตาเพชรเล่นนะครับผม
ใช่ เรามาดูมือกันกับเทคที่สี่นะครับผมปึ๊บ
ยังยังเอาที่ขาดอีกแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่เป็นไร ยังพอได้เปลี่ยนสามครับ
อ่า นี่เป็นการเปลี่ยนครั้งแรกนะฮะ
เปลี่ยนสามเหมือนกันครับ
ใจ และไม่ต้องรับรู้เรื่องอะไร
เออ มึงกลับเออ
เฮ้ยมึงกินอะไรอะหอมจุง
ไม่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 เล่นไปเนี่ยที่เล่นคือเล่นไป อย่ามายุ่งกับของกินกู
ทรมานเจียนตาย เนี่ยกูทรมานเจียนตายแล้วเนี่ยมึงแม่งไม่ยอมแบ่งกูกินมั้งเลย
น่าสงสาร
อืม ดื่มมันด้วยความเมาดื่มให้ความรักเรา โอ้โหย โอ้โหย
กูเห็นมันมือมันก็ธรรมดานะ มันร้องซะ
หก
หก
สกูไหมมึงอะ เท่าไหร่วะหก
หก
หก
เหมือนกัน หกอีก
อ่ะหก หกอีกไหม
โอ๊ยน้อยกว่าแล้ว
สี่
ไรใครดีอ่ะ คิดแป๊บ
เออเนี่ยมาเยอะเลยเนี่ยเกรดหนึ่งอะ
อืมคิดแป๊บนะครับ
เอาเลยไม่มี
หอมจุง
หาแล้ว
เขาผ่านแล้ว
จูอะไร
หาสินะ
ถูกต้องโถระดับนี้แล้ว ระดับนี้แล้วน้องเอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
หกพันนะพี่ยังคิดอีกเหรอพี่พีจีมาตียังได้เลย
คิดดิคิดดิคิดดิ เจ็ดพัน
เข้าเลย
เช็คโอ้ยครบครับครบ เลย และไม่ต้องรับรู้เรื่องอะไร
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเนี่ยเบาๆแล้วพี่แปดพันเอง
ใจเย็น ดื่มให้ความรักเรา ทรมานเจียนตาย
มึงลองช้ากว่าเพลงปะเนี่ย
จ้อยไหล
ใช่เมื่อกี้ตั้งใจ
อ้าวแปดพันแวน
จะเอาที่อะไรไปกาดครับเข้ามาเลย
อืมอันนี้อยากเข้าโซ่กันหนึ่ง
ไม่มี
ตี
เข้ามาเลย
อีพลังหน่อย
ไม่มี อยู่นี่
ผ่านแล้ว
เย้ เจอกันนี่
เฮ้ยเบาๆดิพี่ไม่คุยกันนะ
โอ้ยเฮียแม่งเย็ดเย็ดกด
เฮ้ย
มันต้องบูทแล้วจังหวะนี้
ทำอะไรได้อะ
ตัวนี้เหรอถ้าตัวนี้สแตน ความหนึ่ง
สแตน
ลุก
เสียบมัน
ตัวหนึ่ง
สัตว์เทวะได้หนึ่งตัวใช่ ประเด็นคือตัวนี้ตัวนี้ถ้าตีฮิตแวนเนี่ยถ้าตีฮิตความหนึ่งลุกได้หนึ่งตัว
โอเค อันนี้ลุกแถวเดียวลุกลุกตาม
ใช่
เออ
อืม ตีแวนกูระยะไม่หวังผลเว้ย ไม่บวก ตีแวน
มิด
มิดเลยอ่ะ
มิดเลย
อือแม่งเอ้ยคีพลังด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
แอะ ไม่ได้กินผมหรอกพี่
แม่งเอ้ย
ย่า กิ้ว
โหแม่งมึงก็ skill รัวเลย
อ้าว
ไอ้แปดพันเนี่ยมึงจะลงมันทำไมเยอะแยะ
มันก็ต้องเอ่อ
มีให้ใช้ก็ต้องใช้ดิพี่
ไม่ต้องใช้
ชาร์จ
ไม่ใช้ก็บ้าแล้ว
มึงจะใช้ทำไม
ชาร์จไอเฮียเนี่ยเข้าไปเยอะๆ
ดีป่ะวะเออถูกแล้ว
เดี๋ยวสักพักแม่งก็กระโดดออกมาเป็นคณะกายกรรม ตรงมันเมียว
แล้วมึงไม่คิดจะจับหน่อยเหรอวะมึงกล้องเกิ้งไม่กลัวสั่นเลยเหรอ
ก็มันยังไม่เห็นสั่นเลย ไม่กลัวครับผมมั่นใจว่าคุณเล่น
โอ้คุณภาพคุณดีๆหน่อยเลยครับผมคุณนี่แม่งทำงานไม่ได้เลือกเดี๋ยวกูไล่ออกแม่งเลย
คุณมั่น อ๋อ กูรู้แล้วโอเคมึงบ่นเยอะอ่ะนี่ปิดปาก
อ่ะ
เยี่ยมมาก
ไอ้สัตว์
skill ครับ
อ้าว
skill สอโซ
อืม
จวนหนึ่งหรือเปล่า
ตีชาร์จหนึ่ง สิบหกแวน
ขมอน
อีพลัง
เฮ้ย หนึ่งใบ สองใบพลังแวน
สิบเจ็ดตีเลีย
สิบเจ็ดเลยเหรอ
ใช่ ขอหมื่นห้าหน่อย
อืม
ไม่ขอหมื่น รักเปล่าโอ้ไม่รักเลย
ไม่รักหรอ
อ่าแล้ว
จะรักทำไม
มีอะไรให้มึงเล่นไหม
แวน
น่ารำคาญตัวข้างหลังแม่งที่หายเข้าเลย
เออ เออชึบโอ้โหมึงมาเยอะเกินไปแล้ว
เฮ้ยใจร้ายจังพี่ตีตั้งสิบเจ็ด
พอแล้วแค่นี้พอแล้ว
สิบเจ็ดสิบแปด อีตัวเริ่ม
กี่ครั้งคนหน้าตาดีก็ชอบมีแฟนแล้วจะจีบใน
เรื่องของมึง
ยังไม่แค่กูจะตายแล้วเนี่ยเหี้ยแม่ง อยากมีสักท
อ่ะเบาๆสิบสองชาร์จทิวอีกแล้ว
ี ทูได้
ที่พลัง ยี่สิบเอ็ดสองคีขอหมื่นห้าหน่อย
โอ้โหแม่งตียี่สิบเอ็ดไอ้เหี้ย
อ่าแล้วครับเขาเบรกไลท์แล้วอ่ะ <laughs> จิตใจไม่ทำด้วยอะไรกันนะ
แม่งมึงถามกูไหมกูมีอะไรให้เล่นไหมเนี่ย
เกรดสามเยอะแยะเนี่ยเห็นเช็คได้อะ
ตัวที่ไม่อยากได้
เออเฮ้ยมันเป็นตัวที่กูไม่อยาก
เอ็กตรีบอกมาเร็ว <laughs> ใครดีอะเบรกทับเบรกเหรอ
ไม่เอา
คิดดีๆนะ
จี come on คนมันอาครับ
สามแดมสามแดมเอง
สิบเอ็ดแวน สิบสองแวน ตีแวน ลุกลุก
เดี๋ยว กูขอทำไมมึงไม่ตีอย่างเงี้ยแล้วหน้าลุกมันก็ลุกอยู่ดี
อ้าวเออว่ะลืมอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
เออช่างมันมันกาดไปแล้วมันกาดไปแล้วเออมันกาดหมื่นไปแล้วช่างมันเถอะอ่ะเช็ค
นั่นผมก็กามืออยู่ดีนะ
การ์ดติดปะวะ เช็คโอ้ยเหี้ยมันเอาเหี้ยอะไรตอนนี้
<laughs> ก็
เอาลุกนะ สิบเอ็ดแวน
เมื่อกี้ได้อะไรบ้างนะพี่ มือเหลือ แล้วกันนี่ดีกว่า
ไอ้เหี้ย
กิ๊บ
สิบเจ็ด
กิ๊บ
จบเทิร์น
อืม ชนะแล้ว
ไปนั่นเทิร์น
ถ้ากูไม่ตายนะเต๋ากูบอกเลย
ไปนั่นเทิร์น
ถ้ากูไม่ตายนะเต๋า
เฮ้ย
ไปนั่นเทิร์น
ถ้ากูไม่ตายนะจริงๆมึงเจ็บหนักแน่ตาหน้ากูบอกเลย
คิดแป๊บ
พร้อมรับทุก damage ครับผม
แต่มันประกาศ final turn แล้วนะเว้ย
ช่างแม่ง
อืมเอาไงดีนะ
ตา ดีก็ชอบมีแฟนแล้ว จะจีบไหนก็ยังไม่พลามีแต่คนมีเจ้าของ ก็ดี
อ่ะปั๊มมือหน่อย review เบรก
ล็อกหนึ่ง
อืม
โดดสกิลเอานี่เข้าโซ
อืม อืม
เออมันต้องติดชื่อป่ะไม่ต้องติดใช่ป่ะ
เอานี่ออก ไม่ต้อง กิลลงมาจากโซถอดโซหนึ่ง เจอหนึ่ง
อืม
อืม
ถ้ากูไม่ถ้ากูไม่ตายนะมึงเตรียมตัวเลย
พี่ตีได้แปดทีผมตีได้หกทีเหมือนกัน
อืม
เออไอ้เหี้ยก็เนี่ยถ้ากูได้ฮิวสามใบกูก็รอดไง
แล้วดูดิพี่ผมสลับนี่นะเมื่อกี้เล่นตัวนี้มาตัวนี้ผมห้าพัน
เออเออ
เอาไว้ต่อ
หมื่นเจ็ด
ปล่อยแม่งตั้งแต่ damage แรกได้ฮิวแน่นอนไอ้สัสเอ้ยเท่าไหร่วะ
หมื่นหก
โหย
ฮัลโหลครับ
สองหมื่นหนึ่ง
ก็กาดไม่อยู่อยู่ดีอะ ตายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายฝืนด้วยพี่ผมเล่นท่าหน่อย
ฝืนเหี้ยอะไรวะอ่ะอ่ะฝืนฝืนอ่ะฝืน
ไม่ต้องฝืนไม่ต้องคืนและไม่
อ่ารีเบรก
และไม่ต้องพยายาม
ต้อง <laughs>
เอาสองตัวนี้เข้า
เออ
ได้ออกมาใหม่ไหม
เอานี่ออกแล้วก็
ชี้ใหม่ตั้งบอร์ดใหม่เออ
นี่ออก สกิลนี่
เก็บหน้าสอง
ไอ้ยสกิลนี่ก่อนเอานี่เข้า
โดด อืม
เผื่อใครดีวะ
สนุกไหมกูถามว่าสนุกไหมไอ้สัส
สนุกสนุกสนุกเพลมูนสนุก
เอานี่ออกกิวต่อ
จัว
จัวอีกเออเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
โซ ปั๊มมือหน่อยเผื่อไม่ตาย สกิลนี่เอานี่เข้านี่ออก
เออ
ถอดโซอีกหนึ่ง
เออ
เออ
จัว
เฮ้ยเผื่อมึงไม่ตายไง
เผื่อไม่ตายอ่ะสองหมื่นหนึ่งค่าละหมื่นสองเอง
เออ โอ้ยฮิวหนึ่งใบก็อยู่แวว ขอแค่ฮิวใบเดียวอยู่แวว
ได้เปล่า
เออ
เด็ก
เฮ้ยไอ้เหี้ยฮิวกูอยู่
ขีพลัง
นี่ไง
ไหนวะ
นี่ไง
อ่ะชัวร์
แม่งเอ้ยอยู่ใต้สุดเลยสัตว์
ครับผมจบไปแล้วนะครับผมกับเอ่อโนวาแกปเลอร์และเพมูนนะฮะ
โอ้โนวายังไม่ได้โชว์อะไรเลยนะครับผม
อ่าโนวายังไม่ได้โชว์
เบรกไลท์เป็นไงพี่
เสียดาย เออ break ride ทับ break ride
เออแต่เพมูนนี่ก็เป็นการเด้งออกมาอย่าง
แม่ง โชว์อลังการงานสร้างมากเลย
เออ แอดตอบเข้ามานี่ เก็บแอดออมกับแอดเพนไปแล้วนะครับผม
เออเฮียแม่งเอ้ยตบล่วงเลยกู โอเค
ครับผมสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด subscribe นะฮะติดตามเราได้อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ
ครับผม
vanguard จี
Facebook วันกาจีจีคิดนะครับ
จีคิด ใช่ครับผม
พบกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
โอเค ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ